สวัสดีค่ะบ้านสีส้ม
สวัสดีค่ะบ้านสีส้ม
ชื่อซือค่ะ
ชิดค่ะ
Anything.
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เพื่อนกันเป็นเพื่อนเที่ยวด้วยกันค่ะ
<laughs> ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ
ดูพระอาทิตย์เนาะต้องไปดูพระอาทิตย์ทุกที่เลย
ต้องไปปีนเขาไปเรื่อย
นั่งฟังเพลงหาร้านอร่อยอร่อยกินข้าว
I'm not doing
ๆมีเพื่อนที่แบบว่าเล่นกีตาร์เก่งมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า เออในในในร้านอาหารที่มีเพื่อนประมาณสิบยี่สิบคนเงี้ยร้องเพลงเดียวกันแล้วแบบมันสนุกมากเลยแล้วแบบอ๋อใช่ใช่มันแบบมีมีเพื่อน
นี่แหละเหตุผลที่เลือกเล่นอูคูเลเล่เพราะว่ามันชิ้นเล็ก
ค่ะ
ว่าจะแบกไปเที่ยวด้วยก็มีหลายที่ที่แบบพอไปถึงแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมไม่เอามาวะ
เออ สนุกดีออกเวลาแบบว่าเครียดๆกลับบ้านมาแล้วก็บอกว่ามาเล่นดนตรีอะไรเงี้ยมันที่เราจะเล่นเกมก็เล่น ดนตรีแทน
I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all.